อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ เอ็ม mt_mew มีสติ๊กเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ LINE Store ค่ะ ทุกคนคะ เราอยู่กันใน Minecraft ค่ะ modpack ที่ชื่อว่า FTB StoneBlock สี่ ค่ะ ไปเริ่มกันเลย ต้องบอกว่าใน mod นี้เราเรียนรู้เรื่องของการ teleport มาเรียบร้อยค่ะ teleporter เครื่องนี้ teleport ได้ง่ายมาก เพียงแค่หมิวมี Ender Shard ค่ะหมิวไปคลิก shift click ตรงนี้ใช่ไหมแล้วหมิวมาติดตั้งที่นี่ค่ะ เขาจะมี particle ขึ้นมา เป็นการบอกว่า ใช่ ถ้าเจ้ามาตรงนี้แล้วเจ้ากด shift เจ้าก็จะ teleport ได้ โอ้โหนะของดีค่ะ มันง่ายมากเลยอ่ะ เออ แค่ warp ไปก็ได้แล้วค่ะโน่ดีไหมดีมากค่ะ แล้วก็คลิกเอาออกก็ได้ละ craft ง่ายมาก แค่ใช้ควอตเองกับ netherite อย่างฟินค่ะ โอ้โห ง่ายฝุดๆนี่มิวอยาก warp มาตรงนี้มิวจะติดตั้งไว้ตรงนี้ หนึ่งที่ค่ะ ลิงก์ละ อันนั้นตำแหน่งที่มิวสร้างเพิ่มจะเป็นเรื่องของ Certus Quartz ค่ะ เราจะไปปลูกตรงนั้นมิวเตรียมพื้นที่เพิ่มสักเท่าไหร่สามห้องสามห้องค่ะ ไปดูกันเลย ห้องนี้จะเป็นห้องอะไรไม่รู้ค่ะทำไว้ก่อน นี่ บอกแล้วในรอบนี้มันต้องสวย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะติดตั้งตรงนี้ด้วยค่ะ จึ๊บที่ enchant อ่าเขาแบบแค่คลิกตำแหน่งได้เลยอ่ะ ดีมากค่ะ ติดตั้งไปปุ๊บ แล้วก็สุดนู่น warp เข้าประตูนี้ไปค่ะ ใช่ ติดตั้งไปตำแหน่ง อ่ะ ได้แล้วค่ะ กลับคืนตีตำแหน่งของชาวบ้านนั่นแหละค่ะ คราวนี้สบายสบายห้องที่สองก็เป็นห้องนี้ค่ะ จะปลูก Certus Quartz แล้วก็ห้องที่สามห้องนี้ทำเขียวๆไว้ก่อน จะปลูกอะไรหมูไม่แน่ใจ อันนี้ไม่มีผลนะคะ เป็นแค่การตกแต่งค่ะ บล็อกตกแต่ง เหมือนมีผลแอปเปิลอะไรอย่างนี้ ความจริงคือไม่มีค่ะ ทุกคนคะ ในตอนแรกตรงนี้ค่ะ เราปลูกอะไรไว้ เราปลูกเจ้าแร่เขียวไว้ แต่แร่เขียวตายเป็นประจำค่ะ แปลว่าอะไร ตัวซ่อมแซมไม่ได้ทำหน้าที่ได้ดีขนาดนั้น มันจะต้องมีการวางบล็อกใหม่ค่ะ แต่ถามว่าได้เยอะไหม ถือว่าเยอะค่ะ ได้ประมาณสักห้าร้อยชิ้นค่ะ ห้าร้อยชิ้นปุ๊บเขาจะตาย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แต่ว่ามันต้องมีการวางใหม่ มิวจะ setting จุดนี้ใหม่ค่ะ เพื่อความดีงามที่มากขึ้นนั่นเอง ใช่ จัดไปจ้าใช่โอ้โห หายหมด <laughs> ว่าแล้ว excavate ครั้งเดียวรู้เรื่องเลยค่ะ โอ้โห ทุกคนคะ enchant กันดีกว่า หาอะไรเอ่ย fortune ค่ะ ขอ fortune ขั้นสูงสูงปึ๊บ ใหม่ ทำไมสิ่งที่เราต้องการหามักจะหายากเสมอ โอ้โห อันนี้ก็ไม่เอาค่ะ silk touch ล้วนๆ แง่ม อ่ะ fortune สี่ ได้ค่ะ แต่ไม่มีประสิทธิภาพ โอ้โห fortune แต่ไม่มีประสิทธิภาพเดี๋ยวนะ ในนี้มีไหมเนี่ย ประสิทธิภาพได้ขั้นไหนอะเนี่ย โอ้ ได้ขั้นนี้ ได้ขั้นนี้เหรอ ขั้นห้าค่ะ อ่ะ ขั้นห้าเอาก็เอาค่ะ ประสิทธิภาพที่ดี จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ่า ทั้งตีเหล็ก ใส่เข้าไปค่ะ ประสิทธิภาพมี fortune มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Boon of the Earth เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่ enchant ที่เปลี่ยนทุกอย่างกลายเป็น เอ็กซ์ พี หรือเปล่า อ๋อไม่ ก็คือการที่เราสามารถขุดหินแล้วได้แร่ค่ะ อ่ะ ถือว่า ถือว่าใช้ได้อยู่ เรียบร้อย เราได้ pickaxe ที่ดีมาแล้วค่ะ เซเลติกัม เราจะเอานี้มาติดตั้งตรงนี้ค่ะ นี่คือโซนที่เราจะฟาร์มพวกคริสตัลต่างๆนั่นเองค่ะ ใช่ อย่างน้อยสามอย่างต้องมาค่ะ นี่เลยสามอย่างนี้ เงี้ยม เงี้ยม <laughs> วางเครื่องขุดค่ะ เครื่องขุดอันนี้จริงวางตรงไหนก็ได้ค่ะ วางตรงไหนก็ได้ แล้วก็ปรับระยะให้กว้างค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะชอบความกว้างแค่ไหน ปึ๊บ มิวปรับไป แต่ถ้า Z Z มันจะไปลึกใช่ไหมลูก โอเค ดังนั้นแค่ระยะสามพอค่ะ มิวจะไม่ให้ชนผนังนี้ เพราะไม่งั้นเขาจะขุดผนังไปด้วย นี่คือระยะการขุด มิวจะใช้เครื่องนี้ค่ะ หรือว่าจะใช้ Annihilation Plane แบบที่เคยใช้ก็ได้ แต่เครื่องนี้ในเมื่อคราฟได้แล้วก็ใช้รถ แต่ตัวที่เราจะมีปัญหาคือ Entro ค่ะ เจ้าเนี่ย ตาย เจ้านี่ก็น่าจะตายในอนาคต แต่ว่า Amethyst จะไม่ตาย ดังนั้นเจ้าตัวที่ตายค่ะ มันจะต้องมีการแทนที่ด้วย หมิววางบล็อกก่อน บล็อกที่หมิวจะใช้วางใหม่ใช่ไหม หมิวก็จะติดตั้งมาค่ะ แล้วที่วางใหม่ของหมิว หมิวจะใช้เป็น Formation Plane Activate ค่ะ ก็คือประมาณว่าฉันจะวางบล็อกด้วยสิ่งนี้น่ะ เงี้ยม นี่เลยค่ะ อันนี้ทำหน้าที่ในการวางบล็อกค่ะ นี่ก็เช่นเดียวกัน ก็คือตายแล้วก็วางใหม่เลย ง่ายๆค่ะ อ๋อ สายตรงนั้นสินะ เราแก้สายนิดนึงค่ะ เชื่อมกัน จึ๊บ นี่ เราใส่ฟิลเตอร์ไปค่ะ อันนี้คือ Certus ใช่ไหม นี่ใส่ฟิลเตอร์ไปเรียบร้อย อันนี้ต้องวางเป็น Entro ได้ค่ะ ก็ใส่ไป แต่ทีนี้มันต้องมีระบบอะไรคะ ระบบ auto craft เพื่อ craft แล้วก็มาวางเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ มิวลิงก์กับคอมพิวเตอร์หรือยัง ลิงก์และเรียบร้อย ถือว่าใช้ได้ค่ะ มีคุณผู้ชมบอกว่าพี่จะไม่ปูพื้นเหรออะไรอย่างนี้ บางส่วนหมิวก็ปูนะคะ แต่บางส่วนหมิวก็แบบ ไม่ไม่ได้อยากจะปูอะไรอย่างนี้ค่ะ อันนี้หมิวปูนะ เห็นไหมหมิวปูแล้วหมิวเตรียมห้องไว้ค่ะ แต่บางส่วนก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะปูเท่าไหร่ เพราะว่าไม่งั้นพื้นที่มันจะแคบอะ พอพื้นที่แคบลงก็จะมีปัญหาเรื่องการวาง แล้วตอนนี้หมิวยังบินไม่ได้ด้วยค่ะ ยังไม่ได้ทำวิธีบินเนาะ ก็เลยแบบถ้ามันสูงไปหมิวก็วางไม่ถึงนะ ก็เลยปล่อยๆไปก่อนค่ะ ทีนี้ต่อไประบบ auto craft ค่ะ จากครั้งก่อนเราทำไปแล้ว ครั้งนี้ทำให้สำหรับ Entro มิวไป craft controller มาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้า โอเค ไป craft controller มาเพื่อการใช้งานค่ะ ในรอบนี้เรามี hub ขนาดใหญ่อยู่ ดังนั้นเราไม่ต้องวางให้เยอะก็ได้ ใช่ ไม่ต้องวางขั้นสุดของเขา เราวางเท่าที่เราพอใจได้เลยค่ะ เพราะเรามี hub แล้วก็ channel เขาก็ boost มาค่อนข้างเยอะ ตอน StoneBlock สามเขาไม่ boost channel ให้นะ สายหนึ่งใส่ได้แค่แปดอะไรอย่างนี้ค่ะ สายสูงสุดก็ได้แค่สามสิบสอง อันนี้สายสูงสุดร้อยยี่สิบแปดโอ้โห อย่างเยอะค่ะ เขา boost มาให้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ดี เงียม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  ไม่ อันนี้ทำงานได้ไหมหมิวว่าได้ แน่นอนค่ะ ติดสติ๊กเกอร์ลงไป มันเพิ่มได้อีกเยอะอะ ด้านข้างอยากจะเพิ่มก็เพิ่มได้ค่ะ เปิด warp ไปที่ World Engine มา craft เพิ่มก่อนค่ะ ใส่เข้าไปสามอย่างปุ๊บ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  รออย่างเดียว เร่งเวลาก็ได้ลูก นิดนึงค่ะ แงม เร่งเร่งได้ไม่เยอะ เพราะไฟฟ้าหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาโอ้มันเร่งเร็วไปไฟฟ้า เฮ้ยไฟฟ้าหมด เฮ้ยมันโดบโอ้ลืมไปมันแพงใช่ไหมน่ะ เครื่องละหกแสนก็ไม่เท่าไหร่นี่ค่ะ โอเคมาเต็มแล้ว ตกใจหมด น่าจะดึงไฟฟ้าไม่ทันค่ะเออแต่เราก็ไม่ได้ทำแท้งใหญ่เนาะ เราไม่ได้ทำแท้งใหญ่มากก็อาจจะดับได้เหมือนกันค่ะ เอ็ม อี Controller จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ยวางได้ด้วยเหรอ ปกติตรงนี้มันจะต้องดับนี่ลูก เอ้าทำไมวางได้ อ๋อ วางตรงนั้นดับค่ะ นี่ แล้ววางแบบนี้ล่ะ วางแบบนี้ได้ โอ้โห ได้หน้าปัดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ก็ดีค่ะ นี่ เป็นไง ในช่องในการวางเยอะนะคะเนี่ย หน้าปัดเยอะมากขึ้น <laughs> มันจำเป็นเหรอ ที่หน้าปัดเราจะต้องเยอะขนาดนั้น ป้า แล้วแต่ แล้วแต่จะชอบค่ะ ได้เยอะดีนะเนี่ย ดูสิ แค่นี้ยังไม่ได้รวมข้างบน ยังไม่ได้รวมข้างล่าง โอ้ controller ที่ใหญ่ก็คือสายไฟที่ต่อได้เยอะ โอเคค่ะทุกคนคะ เงียบปิดนี่ ปิดสายไปเลย ห้องนี้สายก็จะโล่งขึ้นในระดับหนึ่งเพราะเราแอบอยู่ใต้พื้นดินค่ะ จึ๊บ แบบนี้เลย โอเค ได้ อ่า เหลือด้านบน เชื่อมตรงนี้แล้วกันค่ะ channel ไม่เต็มหรอกเนาะ cap ตั้งสามสิบสอง ไม่เต็มง่ายๆค่ะ อ๋อ เราก็ย้ายนิดหนึ่งแล้วค่ะ เอาล่ะ แล้วตัวนี้ จากที่เราทำไปพัดก่อน เดี๋ยวมันจะขยับ มันต้องขยับนิดหนึ่งค่ะ มิวจัดตรงนี้เรียบร้อยค่ะ เรากู้คืนระบบทั้งหมดของเราแล้ว แล้วทีนี้เราต้องทำอย่างอื่นต่อไปค่ะ นั่นก็คือการ auto craft ทั้งหมดนั่นเอง อันนี้แหละ โอ้โห งานงอกแน่นอนค่ะ แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว แค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะเพราะว่ามันต้องทำเยอะมาก มันคือการ นั่งทำสูตร craft ค่ะ โอ้โห ชาตินี้จะเสร็จไหมเนี่ย แล้วหมิวเป็นพวกที่แบบต้องมีสูตร craft ให้ครบอะถ้าไม่ครบแบบมันไม่สบายใจ มันแบบ craft ไม่เสร็จแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห แค่คิดก็รู้สึกได้ถึงความแบบเออ แล้วก็ตั้งแบบนี้ก่อน จึ๊บ แล้วก็สายด้านบน ตามด้วย pattern ค่ะ ตัวเก็บ pattern ไป ได้แล้ว ทีนี้ก็ import craft เสร็จนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เลยไหม แน่นอนค่ะ ถ้าไม่นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ มันจะถือว่าเป็นการ craft ที่ไม่สมบูรณ์ พอ craft ไม่สมบูรณ์นั่นแหละค่ะ เขาก็จะบอกว่าฉันยัง craft ไม่เสร็จนะ อะไรอย่างนี้ พอยัง craft ไม่เสร็จมันก็จะค้างอยู่อย่างนั้นเลยค่ะ แล้วจากนั้นหมิวก็มานั่งทำสูตร craft กันยาวๆที่ตรงนี้ค่ะ แค่แค่ที่ใส่สูตร craft นะ อ่ะ อันนี้คือแบบธรรมดาค่ะ สังเกตเลยเห็นไหมหมิวยังไม่มีใช่ไหมเนี่ยสามอย่างนี้ค่ะ ที่ต้องทำ หมิวก็จะต้องมานั่งทำ <laughs> แล้วหมิวก็ต้องไปนั่งทำอันนี้ต่อ แล้วหมิวก็ต้องนั่งทำนี้ต่อ แบบ แค่คิดก็น้ำตาไหลรินแล้ว โอ้พระเจ้าช่วย ลำบากวันนี้สบายในวันหน้าค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องนี้เลย ต้องใส่ให้ถูกเครื่อง ตัวที่ไม่ต้องใช้ อะไรก็ตาม เป็นการ craft โต๊ะ craft ปกตินี่ค่ะ ใส่ที่นี่ molecular เตาเผาใส่ที่นู่น เครื่องบดใส่ที่นี่ อะไรอย่างเงี้ย เครื่องประกอบขึ้นรูปแผ่น ต้องไปใส่ที่นู่นค่ะของบ้าน โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อ่ะ ทีนี้สิ่งนี้หมิวก็อยากจะ craft เหมือนกัน แต่หมิวยังไม่มีอะไรคะ ยังไม่มี ยังไม่มีควอตอืม อันนี้หมิวยังไม่มีควอตหมิวต้องไปหาควอตมาด้วยนะเนี่ย โอ้ทำสูตร craft มันก่อนนะ แล้วถ้าเราทำไม่ครบ ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าไหนไม่ครบค่ะ <laughs> นี่ไง เขาจะขึ้นให้เลยว่าสามอย่างนี้นะ คือสิ่งที่ต้องการต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ด้วย โอเค เดี๋ยวนะ bookmark ไว้ค่ะ พระเจ้าช่วย ของที่ต้องการต่อมันเยอะจังเลย แน่นอน แค่คิดก็น้ำตาไหลรินละ อันนี้เราจะใช้เครื่องนี้ไหมคะเนี่ย เครื่องนี้ craft ไวนะ craft ไวมาก craft ทีละหลายชุดก็ได้ค่ะ เออ หรือว่าจะใช้อันนี้ ใช้อันนี้ก็คือ Crystal Assembler มันก็มันก็ง่ายนะ ถามว่าง่ายไหมก็ง่ายค่ะ โอเค โอเค งั้นก็เครื่องนั้นละกันค่ะ เลือกให้ถูกเครื่อง เลือกเครื่องที่เราต้องการ จื๊บ นี่เลย ทำสูตรมาค่ะ นี่ไงการ craft สายเคเบิลก็ต้องนั่งทำสูตร craft สายไฟเบอร์ก็ต้องนั่งทำสูตร craft ควอตนี่ก็ต้องไปทำ สั่งบทอีก <laughs> แค่คิดก็น้ำตาไหลรินแล้วอ่ะ โอ้โห อ่ะ ใส่ดีไปตรงนี้ค่ะ เงียบเงียบอันเนี้ย pattern สูตร craft โอ้โห ช่องเล็กมาก ใส่ไม่พอหรอกลูก จริง มันต้องเปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันเนี้ย จื๊บ เครื่องบดมัน เปลี่ยนดีกว่า อันเล็กมาอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวบดปุ๊บ แล้วก็อันใหญ่ อันใหญ่อีกเทนมาอยู่นี่ เพราะว่าใช้เยอะแน่นอน แง่มใส่ลงไปค่ะ ที่เหลือเป็นการ craft ใส่ที่ตรงนี้ นั่นแหละ แล้วจากนั้นหมิวก็ต้องแวะมาที่สองเครื่องตรงนี้ค่ะ Requester ทำอะไรนะหรือ สั่ง craft ไงคะ โอ้ ใช่ ลืมไปเขาลากใส่ไม่ได้เนาะ เราต้องหยิบมาค่ะ จึ๊บ แล้วก็ control V ไปเลย เพราะหมิว save ไว้คือร้อย <laughs> หนึ่งร้อยตรงนี้ บันทึกค่ะ บดไว้ผงหนึ่งพันชิ้น นั่นแหละ เรียบร้อย สั่งบด นี่ไงเขาก็จะส่งมาแล้วเขาก็จะบดที่นี่ค่ะ แล้วจากนั้นเขาก็จะโยนเข้าไประบบคอมพิวเตอร์ มันก็ต้อง auto แบบนี้ไปเรื่อยๆอะนะ <laughs> แค่คิดก็รู้สึกแบบ โอ้ my god ผงนี่ด้วยอะค่ะ อันนี้ก็ต้องสั่งบดเหมือนกัน ลากไม่ได้อีก มันลากไม่ได้อะค่ะ มันต้องมาใส่แปลกจังลากไม่ได้ อันนี้ขอแค่ร้อยชิ้นค่ะ เราไปทีละร้อยเลย อ่ะ นั่นแหละค่ะ นั่งทำสุดครับ วนไปค่ะ จนกว่าอะไรคะ จนกว่ามันจะแบบ มันจะมีสักเยอะหน่อยๆ สักห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย ชีวิตเราก็สบายแล้ว โอ้โห นั่งทำสุด craft แล้ว ไม่อยากสั่ง craft เขาก็จะบอกค่ะว่านี่คือขาดอะไร ขาดสิ่งนี้ไงล่ะ อุ้ยมิวต้องไปหา fluid crystal ก่อนนะเนี่ย ใช่ จำเป็นค่ะ โอ้โห แล้วเครื่องนี้บอกเลยนะคะ ว่ามันก็จะต้องมีอีกหลายๆเครื่องด้วย หลายๆชุด ระดับ เอ็กเทน อีกต่างหาก ระดับขั้นสูงของที่จะใช้ craft มันก็ยากอะ ยิ่ง ยิ่งมีหลายเครื่องยิ่งดี เอ่อ คูล่าค่ะ โมเลคูล่า ยิ่งมีหลายๆเครื่องดีไหมดี ดีฝุดๆไปเลยแหละ ยิ่งมันคือโต๊ะ craft ดีๆนี่เองอะ ปึ๊บ จัดไปนี่คือขั้นหนึ่ง นี่เขาถามหา กระจกด้วยนะ จะมีกระจกแล้วหรือยัง จ้า นี่ไง เราก็ต้องทำสุด craft กระจก นี่ แล้วก็อันใหญ่ค่ะ อันไหนมีรูปบวกแปลว่ามีแล้ว นี่คือยังไม่มีสองอย่างนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องมานั่งทำสูตร craft ใช่ งานนั่งทำสูตร craft ปาไปแบบหนึ่งชาติจะถึงจะเสร็จค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำนิดนึงแล้วเดี๋ยวมิวค่อยไปทำนอกรอบเอา โอเค ปึ๊บ เอ้ย ผิด ต้องเลือกให้ถูกเครื่องด้วย ถูกไหม ถูกแล้ว Molecular Crystal Assembler ค่ะ นี่ไง เครื่องนี้แหละค่ะ Crystal Assembler มีด้านหน้ากับด้านหลัง อ๋อ ลืมพลังงาน เจ้านี่ request พลังงานด้วยสินะ ใส่ไปก่อน เพราะไม่แน่ใจว่าต้องใช้พลังงานหรือเปล่า ใส่ลงไปจ้า แต่ถ้าเป็นขั้นหนึ่งนี่คือ craft ได้เลยใช่ไหมลูก ขอดูก่อนขั้นหนึ่งเช็คอีกรอบ โอเค โต๊ะ craft ธรรมดา แงบ ถ้าสั่ง craft แล้วเขา craft ไม่ได้ ก็อาจจะเป็นใส่ผิดเครื่องค่ะ ก็เป็นได้ แต่ถ้าใส่สุกเครื่องก็ไม่มีปัญหา ลองดูซิหนึ่งตัว นี่ไงขาด fluid duct ไปหากันเถอะ อยากได้มากๆเลยค่ะ Nether Quartz มาเลยค่ะ ตรงนี้ จัดไป Electric Motor กลับบ้านไปหนึ่งอันค่ะ ได้เวลาแล้ว soul sand ที่ง่ายที่สุดคือหาจาก mod กลไกค่ะ เราจะต้องใช้ไฟสีฟ้า combo รวมกับทราย เราจะได้เป็นทรายวิญญาณอ่ะไม่ยากไม่ยากปึ๊บ ตรงนี้แต่เดิมเป็น amethyst ใช่ไหมคะ เราจะเปลี่ยนใหม่อะค่ะ ให้กลายเป็น andesite ฟาร์ม andesite แทน ด้านใดด้านหนึ่งน้ำ ด้านใดด้านหนึ่งลาวาค่ะ เงียบอ่ะ ก็ถือว่าเป็นการฟาร์ม andesite ค่ะ create คือ andesite ดีๆ นี่เอง และหมิวก็จะตั้งตัวผลิต soul sand ที่ตรงนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว ง่ายมากเลย นี่หมิวใช้ตัวนี้ค่ะ Electric Motor พัดลมไฟสีฟ้าวางทรายลงไปด้วย Export Bus ในตรงนี้ค่ะ แค่นี้จากนั้นก็ดึงเข้ามาในกล่องนี้ค่ะ เรียบร้อย ทางทิศใต้ใส่อัปเกรดไปหมื่นหกเสร็จค่ะ ได้ soul sand มาแล้วนะเจาะช่องตรงนี้ค่ะ ขังเขาไว้ปุ๊บวางลงไป Geologist ไหม ได้แล้ว เรียบร้อยค่ะ แต่ทีนี้เราต้องมีที่จับค่ะ เขาชื่อว่าอะไรนะ อ๋อ Echo แว่นจับชาวบ้าน จะพังแล้วนะเนี่ยตัวเอง ยังใช้ได้อยู่ค่ะ เราก็จะได้ชาวบ้านสาย Geologist มาแล้วอ๋อดีนั่นเนี่ย ง่ายมากค่ะ แล้วเราก็ต้องเอาเขามาเลี้ยงไว้ในกรง <laughs> หยอกเล่น เลี้ยง เลี้ยงชาวบ้านในโต๊ะทำงานของเขาค่ะ วางลงไปจ้า ใส่ชาวบ้าน Geologist ลงไป แล้วก็ใส่อาหารไป จากนั้นแปรงปัดใช่ไหมแปรงปัดหนูต้องไป craft มาเพิ่ม เพราะแปรงปัดหนูจะใช้เวอร์ชั่นที่ไม่มีวันพังค่ะ ยืมก่อนจ้า เรามีอยู่แค่สองเครื่องค่ะ ได้มาจากตอนที่ไปเล่น dungeon ต้องเอามาใช้ craft ก่อน เพราะว่าถ้าหมิวตั้งเครื่องเดียวมันจะไม่พอค่ะ เขาก็เลยต้องใช้สองนั่นเอง เงียบติดตั้ง เอ้ย ติดตั้งไฟฟ้าติดตั้งข้างบนนี้ก็ได้ค่ะจึ๊บ หมุนค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันหนึ่งหมุนเข้าข้างในเอ่ย อันหนึ่งหมุนข้างล่าง อันหนึ่งต้องหมุนข้างบนค่ะจึ๊บ อันนี้ไหนดูข้างบนเนาะ โอเค ไอ้หมุนละเรียบร้อย คราวนี้ก็ใส่ไปแล้วก็ craft ได้นั่นแหละค่ะ น่า craft ได้ อีกสามอันรวมกันค่ะ ปุ๊บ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 สั่ง craft รวดเดียวเลย วิวกำลังจะ craft เครื่องนี้เพิ่มค่ะ Electric Motor เขาต้องใช้พลัง Create ค่ะ ที่ถูกติดตั้งด้านล่างนี้ นั่นแหละค่ะ แปรงที่ไม่มีวันพังกับ โอ้โห ผลิตไฟฟ้า เขาเรียกว่าไงอะ เครื่องผลิตพลังงานกลจากไฟฟ้าอีกหกเครื่องค่ะ ดีมากๆ อย่างน้อยก็ได้มาเสริมละตัวเอง ส่วนอันนี้นะหรือซื้อนี่ค่ะ ปรับหมุนต่ำๆไว้เลยให้กินไฟน้อยที่สุด แค่นั้นค่ะ เรียบร้อย ไป กลับบ้านเราถือว่าได้แล้วค่ะ สิ่งที่เราอยากได้ แล้วหมิวก็ใส่ตรงนี้ไปเลย แปรงไม่มีวันพังค่ะ แล้วก็หนูก็ต้องต่อสิ่งนี้สินะ soul sand มาให้เขา เขาก็จะทำงานให้เราได้ นี่แหละค่ะ หมดปัญหาเรื่องควอตในระดับหนึ่ง <laughs> อย่างน้อยเราก็จะมีควอตใช้อ่ะ ไม่ดีมาก แต่ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ดีค่ะ เพราะตอนนี้หมิวไม่มีควอตใช้จริงๆ ปึ๊บ ดึง item โอเค แล้วระบบคอมพิวเตอร์เป็นอะไรที่กินควอตมากๆค่ะ ไม่มีควอตก็ทำอะไรไม่ได้เลย สงสารตัวเองเหลือเกินที่ไม่มีควอต แต่ตอนนี้เราจะมีแล้วค่ะ อย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็มีนะ ประมาณนั้น อ่ะ ก็ได้อยู่ค่ะ มันก็คงไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่จะได้นั่นเอง ตอนนี้แต่ว่า ถ้าเป็นขั้นหนึ่งล่ะลูก ขั้นหนึ่งโอกาส ยี่สิบ ค่ะ ในอนาคต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็การันตีสูงมากเลยนะคะ ที่จะได้ ก็ทำงานไป แล้วเราก็จะได้ควอตไป ก็ถือว่าโอเคค่ะ อยากจะติดตั้งสิ่งนี้เพิ่มอ่ะ แล้วสิ่งนี้นั่นไง ตายไปแล้วค่ะ โอ้โห เจ้าสิ่งนั้นก็ craft ไม่ได้ เมื่อไหร่เราจะ craft ได้นะ Entro ต้อง auto ค่ะ เขาตายเรื่อยๆอ่ะ อยากจะซ่อมแซม แต่เราก็ดูแล้วว่าการซ่อมมันก็ยื้อเวลาได้นิดเดียวเนาะ craft ใหม่ยังง่ายกว่าเลย นี่คือสูตร craft Entro ค่ะ ต้องการอะไร นี่ต้องการ fluid block และ fluid block ต้องการจากอะไร ก็ควอตไงคะ มันต่อกันมาเป็นทอดๆเนาะ คือแบบใช่ค่ะ มันต่อกันแบบ ถ้าหมิวขาด ใช่ไหม มันก็จะขาดไปสักพักหนึ่งเลยแหละ โอ้โห อ่ะ ตัวเอง ใส่ตรงนี้ไปอะค่ะ แล้วหมิวก็จะมากำหนด craft Entro โอ้โห มันจะลากกำหนดตรงนี้ได้เหรอเนี่ย เมื่อเราไม่มีสักอันเลย นั่นสิ เราต้อง craft ให้ได้ก่อน อ๋อ ต้องมี Entro Seed ด้วยค่ะ seed จ้า ทำสูตร craft ค่ะ นี่คือสูตร craft seed เดี๋ยวนะ เครื่องนี้ เครื่องนี้ปิดเครื่อง ไอ้ คุณมีสิ่งนี้แล้วหรือยัง sky stone อ่า มิวมีแต่มิวมีเป็นบล็อก มิวไม่ได้มีเป็นผงค่ะ ใช่ คุณมีสิ่งนี้แล้วหรือยัง เนี่ยเราต้องเอา sky stone มา มาบดค่ะ เราก็ต้องใส่ที่เครื่องบดตรงนี้ แล้ว craft seed มิวก็ต้องใส่ที่ตรงนี้ แค่นั้นแหละ แล้วดูสิ หนึ่งตัวได้ไหมลูก อ่ะ หนึ่งตัวหยิบ เอ้ย มันหยิบไปแล้วค่ะ มันหยิบไปวางก่อน หมิวสั่ง craft อีกหนึ่ง อ่ะ หมิวได้สองตัว อันนี้เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างที่เราจะต้องเอามาใส่ โอ้โห เต็มแล้วอ่ะ เอาไม้ออกก่อนได้ไหม จืม ปกติสั่ง craft ไว้เยอะไหมคะ สิบค่ะ ปกติสั่ง craft แค่สิบก็พอ นะ เขา craft อยู่ จืม นี่ ปุ๊บ บันทึกเรียบร้อยค่ะ สั่งไว้สิบตัว อันนี้ไม่ craft ขาด ขาดทรัพยากร รู้เลยว่าขาดอะไรขาด มีอย่างเดียวเท่านั้นที่ขาดตอนนี้ ควอตค่ะ โอ้โห ต้องหาวิธีอื่นหมิวว่าต้องหาวิธีอื่น ควอตต้องมีมากกว่านี้ค่ะ แล้วหมิวก็เริ่มรู้สึกว่าทรัพยากรในบ้านเราเริ่มร่อยหรอแล้ว ทรัพยากรเริ่มไม่พอแล้วค่ะ พวกแร่ต่างๆเนี่ย มันเหลือน้อยมากค่ะ เพชรก็เหลือน้อย อะไรก็เหลือน้อย หลัก สองพัน สามพัน ถือว่าน้อยมากเลย อาจจะต้องไปเลี้ยงไก่ โอ้โห แต่ไก่รอบนี้มันกินอาหารไง นั่นสิคะ ต้องเลี้ยงไก่แน่นอน พาหน้ามาเจอกันค่ะทุกคนค่ะ ไปคุยกับน้องไก่กันดีกว่า ดูซิว่าไก่ในรอบของ ในรอบนี้ค่ะ รอบของ StoneBlock สี่จะเป็นยังไง วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ